อินดี้
ค่ะ
เอาดอกไม้ไปวางให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ
ถือดีๆนะ
ไหนล่ะคะพี่แทนอ่ะ อุตส่าห์ส่งดอกไม้มาให้ และตัวหายไปไหนล่ะคะ ไม่ได้เจอตั้งนาน คิดถึงวันเก่าๆจัง
มีคนมาขอพบค่ะคุณมุก
จ้ะ
เชิญค่ะ
นั่นไง เรามาแล้ว
คุณมุกครับ
คุณทรงโปรด
ชอบดอกไม้ไหมครับ
เมื่อคืนที่คุยกันก็นึกว่าคุณจะไม่ว่างมาซะละ
สำหรับคุณมุกผมว่างเสมอครับ วันนี้คุณมุกสวยมากเลยนะครับ
ถ้าสวยก็อย่าลืมถ่ายรูปไว้ด้วยละกันนะคะ
แน่นอนครับผมไม่มีทางลืมหรอก งั้นผมไม่รบกวนเวลางานคุณมุกดีกว่าผมไปรอข้างนอกนะครับ
ค่ะ
คุณโปรด
ทีนี้เห็นหรือยัง ว่าเธอไม่มีทางชนะฉันได้ ต่อให้เธอไปนอนกับผู้ชายคนนั้น ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตฉันพังนะ แต่เธอทำให้ฉันรู้ ว่ายังมีผู้ชายที่ดีกว่าเขารอฉันอยู่ ขอบใจนะจ๊ะน้องเรน ไปอินดี้เก็บของเดี๋ยวมุกรีบไป
ค่ะ งานเข้าเลยอินดี้
อินดี้ดูสิดอกไม้สวยจังเลย
<laughs> ค่ะคุณมุกสวยค่ะ
มารีบไปกันเถอะเดี๋ยวคุณทรงโปรดเขาจะรอนาน ไปก่อนนะคะคุณแม่ ไปค่ะคุณมุก
คุณทรงโปรดส่งดอกไม้มาให้อีมุกเหรอ
ก็ใช่นะสิแม่
คุณโปรดไม่เอามันจริงหรอกเชื่อฉัน
ยังไงหนูก็ไม่ยอมแพ้มัน